สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FairyTail กับผม Over and Over อีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรูปแบบทีมกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง ใช้ยังไงเพิ่มอะไรบ้าง และเราสมควรใช้รูปแบบทีมแบบไหนนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่านะ กดไปที่อัปเดต นี่ รูปแบบทีม โอเค มาว่ากันเรื่องรูปแบบทีมแบบที่1เลยนะ รูปแบบทีมแบบที่1ก็คือทีมทะลวงครับ ทีมทะลวงเป็นทีมที่เพิ่มข้อดีก็คือเป็นทีมที่เพิ่ม damage จำนวนมากนะครับ ถ้าเราอัพไปที่เวล 20 เนี่ย มันจะเพิ่ม damage ให้กับทุกตำแหน่งเรา 12% เลยทีเดียวนะครับ แต่ข้อเสียมันก็คือ มันจะลดความเร็วตัวละครลงเยอะเหมือนกันครับ มันจะลดความเร็วจอมเวทเราไป 7% ทุกตำแหน่งเลย และรูปแบบทีมแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับทีมที่เราเน้นจบเกมไวครับ คือเราจะเน้นจบเกมไวโดยการแบบจบไวๆครับ damage สูงจะสามารถจบเกมไวได้ โอเค งั้นรูปแบบทีมต่อไป รูปแบบทีมต่อไปคือรูปแบบทีมแยกเงาครับ รูปแบบทีมนี้ข้อดีของมันก็คือมันจะมีตำแหน่ง damage แล้วก็ตำแหน่งลด damage ครับ แล้วก็ตำแหน่งเพิ่มความเร็ว ซึ่งมันจะเพิ่ม damage ถึง 3 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็มีตำแหน่งลด damage ไว้สำหรับแท้ง1ตำแหน่ง แล้วก็มีตำแหน่งเพิ่มความเร็วเนี่ยไว้กับแชมเปี้ยนที่จะใช้ความเร็วนะครับ ข้อเสียของมันเลยเนี่ยคือมันไม่มีตำแหน่งให้กับ healer ครับ รูปแบบทีมนี้เหมาะสำหรับใช้ในทีมจู่โจมเหมือนกันนะ ทีมโจมตีแบบเน้นไวๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีแท้งตัวหนึ่งโอเค งั้นเรามารูปแบบทีมต่อไปกันเลยเนาะ รูปแบบทีมปีกราชานะครับ รูปแบบทีมนี้จะเหมาะสำหรับทีมที่ รูปแบบทีมนี้จะเป็นรูปแบบทีมที่เน้นป้องกันนะครับ จะเพิ่มลด damage แล้วก็มี healer มีต้านเวท มีต้านกายภาพ แล้วก็มีเพิ่มความไวนะครับ ถ้าเราอัพไปเวล 20 เนี่ย มันก็จะเพิ่มเยอะมาก เพิ่มต้านเวท เพิ่มต้านกายภาพ เพิ่มลด damage เยอะมาก แล้วยังมีตำแหน่ง heal อีกนะครับ แต่ว่าตำแหน่ง heal เนี่ย ข้อเสียก็คือมันจะเปอร์เซ็นต์การโดนจับเราอ่ะ จะเพิ่มขึ้นเนาะ มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์การโดนจับเรา 5% เลยทีเดียว ทีมนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเกมยืดเยื้อครับ แบบสามารถยืนอยู่ได้นานๆ แล้วก็ต้องเป็นทีมที่มี damage เยอะ ถึงจะสามารถใช้รูปแบบนี้ได้เนาะ เพราะมันจะมาทดแทนที่มันไม่ได้เพิ่ม damage ให้เลย โอเค รูปแบบทีมต่อไปเป็นรูปแบบทีมเสมอภาคนะครับ รูปแบบทีมเสมอภาคเนี่ย จะเป็นรูปแบบทีมที่ เพิ่ม damage กายภาพนะครับ แล้วก็มี healer แล้วก็มี ลดโอกาสโดนจับด้วยนะ แล้วก็ข้อเสียของรูปแบบเนี้ย ก็คือมันจะ ลดเกราะเราอะครับ ลง 3% หรือถ้าเราอัพเวล 20 เนี่ย มันจะลดเกราะเราไปถึง 7% เนาะ รูปแบบทีมนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ยังต้องการ healer อยู่เนาะ แล้วก็เป็นทีมที่เป็นสายกายภาพซะส่วนใหญ่ พวกหมัด พวกปืนอะไรเงี้ยครับ ใช้ทีมนี้โอเค เพราะมันเพิ่มตัวละครหลักนะ ตัวละครหลักจะเพิ่ม P damage ถึง 15% นะครับ นะเพิ่มเยอะมากเลยเนาะ เรามาที่ทีมต่อไปก็คือทีมกลยุทธ์ ทีมกลยุทธ์เนี่ยเป็นทีมที่เพิ่ม P damage 1ตำแหน่งนะครับ แล้วก็เพิ่ม damage 1ตำแหน่ง แล้วก็ไปเป็นเพิ่มความไว แล้วก็เพิ่มต้านเวท เพิ่มป้องกันกายภาพนะครับ เป็นทีมที่เหมาะสำหรับการป้องกันและโจมตีไปในแนวเดียวกันเนาะ ก็คือมีทั้งพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตี แล้วก็เน้นไปทางความไวของตัวละครอีก นี่จะมีตำแหน่งหนึ่งที่เพิ่มความไวถึง 7% เนาะ โอเค รูปแบบทีมต่อไปคือทีมปิดล้อม ทีมปิดล้อมเนี่ยข้อดีของมันคือเป็นหนึ่งในไม่กี่รูปแบบทีมนะครับ ที่เพิ่มโอกาสจับ นี่ตำแหน่งที่3จะเพิ่มโอกาสจับถึง 9% นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่1จะเพิ่มความไวถึง 12% นะ แต่มันจะข้อเสียก็คือมันจะไปลดต้านเวทเรานะครับคือมันจะไปลดต้านกายภาพเรานะครับ 9% ส่วนตำแหน่งที่4เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ที่2กับที่4คือจะเพิ่ม damage 5% ส่วนตำแหน่งที่5เนี่ย จะเอาไว้สำหรับใส่ tank หรือ heal นะครับ มันจะลด damage ที่ได้รับ 5% เนาะ โอเค รูปแบบทีมต่อไปคือรูปแบบทีมพริบตา รูปแบบทีมพริบตาเนี่ยจะเป็นรูปแบบที่มี healer ถึง2ตำแหน่งนะครับ คือตำแหน่งที่1กับ4เนาะ แล้วก็มี M damage มี damage ด้วย แล้วก็ยังมีเพิ่มความไวอีกนะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่โอเคนะครับสำหรับ คนที่เล่นสายยา สาย heal เป็นพระเป็นอะไรเงี้ยครับ คือตัวละครหลักเราจะได้ heal เพิ่มถึง 5.8% นะ แต่ว่าจะลดต้านเวทเรา 4.5% เลยนะ ข้อเสียของมัน แล้วก็ตำแหน่งที่2ข้อเสียคือจะลด เกราะเรา 4.5% เลยนะครับ โอเค ทีมต่อไป รูปแบบทีมผจญภัยนะครับ รูปแบบทีมผจญภัยเนี่ย ข้อดีก็คือ มันจะ มีตำแหน่งที่เพิ่มความไวเยอะนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับการตัวละครที่ต้องการความไว เยอะๆนะครับ เพราะมีเพิ่มความไวถึง3ตำแหน่งนะ นี่1 2 3เพิ่มความไวหมดเลย ยิ่งตำแหน่ง3นี่เพิ่มความไวถึง 12% นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันลดต้านเวทเรา 9% เนาะ ส่วนตำแหน่งที่4ที่5นี่ก็เป็นตำแหน่งตัว damage ที่ดีนะครับ มีทั้ง damage กายภาพและ damage เวทเนาะ เพิ่มถึง 6% เลยทีเดียว รูปแบบทีมต่อไป รูปแบบทีมโยกย้ายนะครับ รูปแบบทีมโยกย้ายเนี่ย จะมี healer นี่1ตำแหน่ง damage 1ตำแหน่ง แท้ง1ตำแหน่ง และอีก2ตำแหน่งจะเป็นตำแหน่งที่เน้นความไวเนาะ ถ้าเราอัพสูงสุดเนี่ย เราจะได้ heal ถึง 5% เลยนะครับ และตำแหน่งตัวละครหลักเราเนี่ยจะได้ความไวถึง 12% เลยนะ แต่แลกมาด้วยเราต้องเสียต้านกายภาพถึง 9% และตำแหน่งที่3เนี่ยเราก็ต้องเสียต้านเวทถึง 9% เลยนะครับ นี่คือข้อเสียของมัน ตอนหนึ่งต่อไปหลุมพรางครับ หลุมพรางเป็นแผนที่ดีนะครับ ผมว่า ข้อดีของมันเลยนี่คือมันไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ มีแต่ได้ เห็นไหม ตำแหน่งที่1นี่คือ จะเพิ่มป้องกันให้ป้องกันการโดนจับของเรานะ 6% 1 กับ 1 ถึง 3 เนี่ย เพิ่มป้องกันการโดนจับถึง 6% นะครับ ตำแหน่งที่4นี่เป็นตำแหน่ง healer ช่วย heal ถึง 6% ตำแหน่งที่5เป็นตำแหน่งที่ต้องใช้ความเร็วนะครับ เพิ่มความเร็วเรา 7% นะ เป็นรูปแบบทีมที่ดีรูปแบบหนึ่งนะครับ เพราะไม่ต้องเสียอะไรเลย แต่เราก็ได้มาน้อยกว่ารูปแบบอื่นเนาะ แลกกันไป โอเค รูปแบบต่อไปก็เป็นไม่มีรูปแบบ ข้อดีก็คือ ไม่เสียอะไรเลย ข้อเสียก็คือ ไม่ได้อะไรเลยเหมือนกันครับ <laughs> โอเค แล้วก็รูปแบบที่แพ้ทางนะครับ นี่เช่นทะลวงเนี่ย มันจะสามารถชนะทางแยกเงากลยุทธ์แล้วก็พริบตาได้ แล้วมันจะได้ความสามารถเพิ่มมา 6% 3% 3% แต่มันจะแพ้ทางรูปแบบปิดล้อม ปีกนาคราช แล้วก็หลุมพรางครับ 3% อย่างละ 3% เนาะ คือลด 3% รูปแบบอื่นเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ตรงนี้เลยนะว่ามันแพ้ทางรูปแบบไหน เพื่อเราจะได้ใช้ในการปรับไปเจอด่านที่ยากๆนะครับ ที่เราไม่สามารถเล่นผ่านโดยเทคเดียวอะเนาะ เราก็จะมาดูทีมกันว่าเราจะสามารถเลือกทีมแบบไหนเพื่อให้ได้เปรียบ กับด่านที่เราจะเข้าไปเล่นนะครับ คือเราสามารถถ้าด่านไหนที่เราแพ้เนี่ย เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบทีมได้นะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสการชนะของเรายิ่งขึ้นเนาะ โอเค งั้นวันนี้ผมก็จะจบเรื่องรูปแบบทีมไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ความรู้เพิ่มขึ้นมาไม่มากก็น้อยเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมลานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย